สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมา ทดสอบ power box นะครับ โดยใช้พลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์แผงนี้นะครับ สองร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ อันนี้ผมต่อไฟ ดี ซี มานะครับ นี่นะครับ สองเส้นบวกกับลบนะครับ ผมก็ต่อมาสองเส้นนะครับ มาเข้าตู้ตัวชาร์จตู้ power box นะครับ อันนี้ผมเปิดเพลงอยู่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ต่อเข้ามาแล้วนะครับ มาเข้าตัวชาร์จนะครับ นี่นะครับ เป็น พี พี ที ชาร์จนะครับ ส่วนในตู้นี้นะครับ ก็จะมีแบตเตอรี่นะครับ อินเวอร์เตอร์นะครับ ชาร์จเข้าแบตเตอรี่นะครับ นี่นะครับ แบตเตอรี่ อันนี้ผมเปิดเพลงเสียงดังเลยนะ นี่นะครับ แปลงไฟจากโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นไฟสองร้อยยี่สิบนะครับ นี่นะครับ ปลั๊กไฟตัวนี้นะครับ อันนี้ผมก็ต่อปลั๊กไฟตัวนี้นะครับ ไปหาเครื่องเสียงนะครับ นี่นะครับ อันนี้ไปเลี้ยงเครื่องเสียงนะครับ เลี้ยงพัดลมอะไรก็ได้นะครับ นี่นะครับ ผมจะเสียบลองเสียบปลั๊กนะครับ อันนี้นะครับ ปลั๊กตัวนี้ก็คือว่า มันเลี้ยงพัดลมเลี้ยงอะไรได้นะครับ เลี้ยงหัวแรงนะครับ หลอดไฟเนี่ยครับ นี่นะครับ ผมเปิดพัดลมแล้วนะครับ นี่นะครับ พัดลม หลอดไฟนะครับ หลอดไฟตัวนี้ แล้วก็พัดลมตัวนี้นะครับนี่คอมพิวเตอร์อะไรก็ได้นะครับ สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ นี่ ตัวนี้เลี้ยงหัวแรงด้วยนะครับ นี่ก็หัวแรงนะครับ ดูนะครับ ถ้าผมกดบูตทีนึง นี่นะครับ จ่ายกระแสสามร้อยวัตต์นี่ นี่นะครับ คือ มันรับพลังงานจาก แผงโซลาร์เซลล์นะครับ นี่นะครับ นี่ผมติดมิเตอร์ไว้ตัวนึงนะครับ เพื่อจะดูว่าชาร์จไฟกี่วัตต์นะครับ ตอนนี้แดดลำไรแอดอ่อนนะครับ ก็ได้เจ็ดสิบวัตต์อยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ นี่เจ็ดสิบวัตต์นะครับ ไฟสามสิบสามโวลต์นะครับ จากแบตเตอรี่มานะครับ มาเข้าตัว charger นะครับ เอ็ม พี พี ที charger จะชาร์จมือถือก็ได้นะครับ ยู เอส บี ตรงนี้มีนะครับห้าโวลต์นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นมิเตอร์ที่จ่ายนะครับ ที่เลี้ยงนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเพลงนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ถ้าผมปิดสวิตช์มันทุกอย่างจะดับนะครับ ผมจะลองปิดสวิตช์นะครับ นี่นะครับ ดับหมดแล้วครับศูนย์วัตต์นะครับ ไฟดับหมดแล้วครับ เดี๋ยวผมเปิดสวิตช์นะครับ แต่ charger ก็ยังชาร์จอยู่นะครับ นี่นะครับ ระบบชาร์จเข้าแบตเตอรี่ก็ยังเก็บไฟอยู่นะครับ ถ้าเราเปิดใช้ไฟกลางวันนะครับ นี่ มาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ นี่นะครับ คือระบบนี้นะครับเป็นระบบ พึ่งพาด้วยตัวเองนะครับใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์นะครับ ที่ชาร์จไฟเข้ามาจาก แผงโซลาร์เซลล์นะครับแล้วมาเก็บพลังงานเข้าแบตเตอรี่นะครับ พลังงานที่เหลือจะถูกเก็บตรงนี้นะครับ พลังงานส่วนที่เราจะใช้ไปนะครับมันก็จะไปเลี้ยงระบบอินเวอร์เตอร์นะครับชุดแปลงไฟนี่นะครับ นี่นะครับ มันจะเลี้ยงชุดแปลงไฟเป็นไฟสองร้อยยี่สิบ สังเกตตัวนี้พัดลมทำงานอยู่นะครับ ก็คือเลี้ยงได้ทั้งวันเลยนะครับ เลี้ยงได้ทั้งวันเลย คือแผงเราสามารถเพิ่มสองแผงก็ได้นะครับ ต่อบวกชนบวกลบชนลบนะครับขนานกันไปนะครับแล้วมาเข้า charger ตัวนี้ รับได้สิบแอมป์นะครับ ตอนนี้ กระแสชาร์จก็อยู่ประมาณสัก ในตอนนี้สองแอมป์กว่าๆครับแต่มันก็จะเพิ่มให้ครับประมาณสองแอมป์ ครึ่งประมาณนี้ครับ สามารถรับได้ ถึง สองร้อยสี่สิบวัตต์ครับตัวนี้ นี่นะครับ นี่ถ้าปิดก็ดับนะครับ พลังงานก็ชาร์จอยู่นะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ ไฟตกเหลือสามสิบโวลต์นะครับตอนนี้แดดอ่อนมากนะครับนี่ แดดลำไรนะครับ แดดไม่จ้าเลยนะครับตอนเช้านะครับเทสตอนเช้านะครับ นี่เปิดนะครับ นี่ไฟก็จ่ายแล้วเครื่องเสียงก็ทำงานครับระบบไฟก็ใช้งานได้นะครับ เป็นระบบนี้นะครับ ได้ถึง หนึ่งพัน วัตต์พีคนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ถ้าจ่ายต่อเนื่องอยู่ประมาณแปดร้อยวัตต์นะครับ ปั๊มลมได้นะครับแต่ต้องเราต้องสตาร์ทตัวนี้ก่อนนะครับ มอเตอร์ ตัวเล็กๆได้นะครับสว่านหินเจีย โอเคนะครับ ให้ดูภายนอกนะครับภายนอกตู้นี่นะครับ มีปลั๊กไฟสองอันนะครับ มีพัดลมหนึ่งอันนะครับ